เหยียบดอกตูมเด้ออย่าเดินมั่วเด้อ
ระวังอย่าเดินมั่วเด้อ
ค่อยหาค่อยหาอย่าไปยุ่นไปไหนนะ
เบาเบาเบา
ค่อยหา ไปเหยียบดอกตูมมันนั้นน่ะ มาโต้มึงเดินไปวัน
เสียงปันไปเอาบุญ
เดินไปวันมึงหาไม่เห็นหรอกนะเห็ดคนมึงหาเอาดิ
เอาหนูลงไป
เอาใส่ตะกร้าใส่ตะกร้า
ทำไปคิดได้
นี่กะ
ใส่ตะกร้าเลยอย่าอย่าไปกอง
ว่ารอยนี่มันหลายยุ่ง
อย่าลืมมีดเด้อน่ะเอามีดใส่น้ำ ใส่ตะกร้าเลย
เออนี่ก็จำคักแต่หัวดูเดือดรุดอยู่นี่ ไฟก็ไม่มี
เป็นตั้งแต่เฮ็ดอ้อยต่อย
เหยียบเห็นแต่เจ๊แล้วว่า จักมันไหนไฟ
ปลาโค้งเห็นที่แรก โทรศัพท์ก็มีเน็ตเนาะไปโทรหาไอ้เล็กไอ้ถอนพี่รวยว่าถ่ายคลิปเลย โทรศัพท์เนี่ยมันเติมเน็ตให้เปล่า เดี๋ยวโทรศัพท์ไม่สั่ง โอ้ย
โอ้พี่น้องเลย
อาโต้ยางเข้ามางงเว้ยเฮ้ยขาวเปียก
ปา
ตรงนี้เห็นหลายแล้วมันเห็นอย่างเม็ดนี่คือดีครับถึงนี่วะ
ด คุณน่ะพี่น้องคุณ
อื่นไม่ได้ดอกเนี่ยแค่หกทุ่มนี่ก็โอเค
เออไอ้นั่นมดเนี่ย
คุณน่ะคุณน่ะ
อุ้ย
เน่า
คุณน่ะ
เอาไปแค่เอาดอกตูมมาเลยเด้อ
มดเนี่ย
ยายดุกดูพิวเห็นแล้ว
ดอกตูมอร่อย ครับเอาใส่
พิวเห็นใต้แล้ว
เฮ้ยผู้เช่าผู้เช่างอกนั่นเล็กนี่เชื่อไหม
โอ้ย เราตะกร้าผ่าไปใส่
เอาไม่เบิดดอก
มีแรงมา
ดอกตูมกูว่าเห็นไหมน่ะเนี่ย ผู้เช่ามาแต่
เออ
ก็ได้ได้กลัวยุงกัด
เช้าเลย
ปลาโต้ทว่าฝูงนึงก็เก็บคนเดียวอยู่
ไอ้ว่าไอ้สองมือสองมือเก็บเบิดไม่ไม่โธ่แม่นบ่เลยวะ กูงงเว้ยกูเลยวนมาบ่ได้เว้ย
บอกพี่สวนบอกอีโรยมาเลยบอกพี่โรยเลยว่าซั่น
อันนี้จะทุ่มแล้วเฮ้ยอย่างนี้เก็บถึงจะทุ่ม
ก็เก็บนานเติบแล้วแต่สองคนนี่
สอนมาเลยป่ะ
พี่สวนพี่สวนเข้าบ้านพอดี
เออ
หลายคักหลายเนี่ยพี่น้องเอ
หลายคักหลายเนี่ย้
ย
ทิวเบาๆนะทิว เบาๆเบาๆเดี๋ยวแตก
เที่ยวอย่าเห็นด้วยดูดีด้วยเป่าเนี่ย
มันเป็นไงนี่สาเสียประจักษ์นี่เขาไม่ค่อยมากัน
ระวังนะ
อืม
โอ้ยคนมาเร็วเดินมาบ่ถึงว่ะ
แต่ก่อนแต่ก่อนนี่ถิ่นฐานในเชิงนะนี่ ถิ่นฐานในเชิงนี่
ว่ามันถึงได้อยู่
โอ้โอ้พี่ค่ะ
เชิงอยู่แถวนี้แหละ
ว่ามันถึงอยู่แถวนี้
อยู่แถวนี้แหละเชิง ว่าเลาะเลาะลงไฟฟ้านี่ขนาดยังงอกดูเห็น
คุณน่ะพี่น้อง
ยายมือเข้าเลย
แม่นเบิดเลยเด้อพี่น้องจ้าคุณน่ะ
ดูเหยียบนะทิว
อยู่เด็กหน่อยเก็บคุณน่ะโอ
น้องเก็บ
ทั้งคนมาหาบ่อยทั้งทั้งป่าทัก
้ คุณน่ะ คุณน่ะ คุณน่ะ
ระวังมีดนะลูก
แม่นเบิดเลย
อุ้ยนี่นี่นี่อุ้ยทำไมดอก
เราระวังนะทางซ้ายมือหนูนะขวามือ
ป่าทักคนหาบ่อย
นี่นี่แม่ไม่เคยเหยียบแล้วเนี่ย
ดอกตูมระวังนะระวังดอกตูม
ก็จะคนรุ่นนี้เก็บไม่นานดอกเบิด
เมื่อจากคนหลายเอาแต่คนเดียวกันเขา
ประตู
เออ
ไม่ดีเดี๋ยวหาอยู่เดี๋ยว
นี่คืออะไร ป๊าดมาใส่เหรอ
ถ้าเฮ็ดบ่อยนี่ก็จะเป็น
เออเอา
ถ้าเก็บคนเดียวเพิ่งเก็บไม่หมด
ออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มเนาะ
เอา
เดี๋ยวดอกเออไปเหยียบดิ
อืม
พอได้หลายแล้วก็พอนั่นแล้ว
โอ้ มีคนเหยียบไปแค่แล้วดอกตูมมันเห็นบ่
ไอ้ทิว เหยียบเห็นยังไง
เกิดเป็นพวกต่างกันจะกระโดดลงรถแต่น้ำหึง
หมดแล้ว
เอ้าก็บอกว่าหยุดหยุดไม่หยุดเหรอ
ผัวกู ผัวกูตกรถไปตอนไหนล่ะสูใช่
ก็บอกมันเจริญแล้วมันจะหยุด
ถ้าถ้าเป็นทองฉันตกไปหลายตังค์แล้ววันนี้
นี่ไอ้กูเดินมาถึงแล้ว
เอาเก็บเอาเก็บเอาเลย
ว่าพวกนี้หลงแค่มาไม่ถึงที่ดอกวัวกูได้ยืนรออยู่
ถ้าเป็นทองฉันตอกไปหลายแล้ววันนี้
บอกให้หยุดตรง รถไอ้ทางบอกหยุดไม่หยุดเลย
เอาเอาเอา
แล้วเดี๋ยวต้องขี่มาเต็มทางมาทางนี้นะทางหนึ่งจะมัน
เก็บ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 
เอ้าทางตรงนี้ก็เข้าบ้านนายเห็นนี่เด้
เอ้ ยเบิ่งขานี่
น้ำพญาแดงเขาเรียกที่ว่า
สิอ่อนครับ
น้ำปลาหมูไหลลง
เอา ถ่ายเมียกูก็ถ่ายคลิปอย่างเดียวเลยไม่ต้องเก็บดอกเนาวันนี้
เอา คิวเหยียบนะคิวเหยียบ
อันนี้
เบิดแล้ววะนี่
คืนมันเมื่อไล่เก็บไปเรื่อยแหละเลิศไปอีกมันมีอยู่นะกลุ่มหนึ่งไอ้พี่ไอ้พี่
ไล่เก็บไปเลย กูว่าไปส่องหาไปส่องหาไปส่องหาไปไปหายังแจ้งไป
ไอ้ เลิศไปมีอยู่กลุ่มหนึ่งอ่ะนู่นไอ้ต่างว่าข้างหน้ามีอีกเดินไปเรื่อย
กูว่ามีอีกนี่
คุณน่ะอู้ดอกนั่นยังไงเลย
กูว่ามีอีก
เลิศไปมีฝูงหนึ่งนั่นในป่านู่นแล้วในป่า
โอ้ยดอกจุ่มแล้วมันจุ่มแล้วมันจะจุ่มอีกไปแจ้งหาดอกจุ่มดู
หนูถืออะไรใส่ตะกร้าดิ
คืนคืนพรุ่งนี้ก็มาหาอีกใครว่างก็มาหา
โอ้ยวางเบิดเลยเช้าใครจะไปทำงานที่เช้าอ่ะ
ว่าเย็บมาเลยเลยไปอีกมันมีตัว
ผมนี่โอ้ยกูตื่นแต่เช้าอยู่ใครขึ้นมาถึงยังไงเนี่ย
ถือไงถือไปยังไง
มึงเคยกูเคยมึงเนาะ
ตามมาสองวันเนาะ ก็ ว่าว่าใส่ไปไม่เมิดเนาะตอกตะกร้าอะไรนั่นน่ะ
นะ
ของนาเล็กเปล่ามา
อันนี้เขียด
เออดูอ่ะนะสอน
ไปก็ไม่แจ้งเลย
เห็นเฮ็ดกันเยอะจนว่าทิ้งดอกตูมน่ะเอา
โอ้ดอกตุ้มก็ไม่ได้เขี่ยดอกคุณ
ไปเนี่ย มึงเลาะไปทางอื่นโอ้ย
ป๊าดตะกร้าผาพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนหลาย
ต้องตะกร้าผ้า
พี่น้องเบิ้ง
ดอกตูมดอกนี้ยัง
ไปทางนั้น
งมเก็บเด้อพี่น้อง
งาม ไม่ได้สุกคนพี่น้องเลย ไหนทิว
มานี่ทิวตะกร้า
ในป่าเบิดเลยดิ
เดี๋ยวที่มันยังไม่ได้เจอพ่อไป
แล้วส่งให้ใหญ่ตานดู อืมจบกัน เอาไว้ถ่ายบ้านเด้อ อื่นเท่าไหร่จัง
ไปถ่ายคลิปอยู่บ้านล่างเฮ็ดถึงแม่ไป
ป๊าดพี่น้องคุณนะ
เป่ามันยังเป่า
ปูน
โอ้โห
ขนาดทิวก็ยังได้เลย
คุณน่ะ
ถ้าไปลงถ้าไปเขาจะขนาดไหนเนี่ย
โอ้โห
ปูน ปูนนะ ทิวไหนดูนะทิว
โอ้โห
โอ้โห
นะ
ไป คุณน่ะพี่มิกไอ้ดูดิดูสิ
โอ้โห้
โอ
เห็ดทั้งนั้นเลย
คุณน่ะคุณน่ะเห็ดทั้งนั้น
ไหนเอาลงมาสิลงมาสิ
แก้ว ลงมาดูหน่อยสิ
โอ้โห
เออตะกร้าพาดินี่พี่น้อง
มี